สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะช่องของเกษตรก้าวนําทางกลับมาอีกแล้วชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือว่านค้างคาวดำนะครับนะเป็นว่านอีกหนึ่งตัวที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะช่วยแก้พิษ หลายๆอย่างนะครับเบื้องต้นได้นะครับนะนะฮะลักษณะต้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นตระกูลว่านนะครับชมนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปฟังข้อมูลของว่านค้างคาวดำกันกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ตาม ศูนย์องค์ความรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ค้างคาวดำไม้ล้มลุก มีเหง้าใต้ดินสูง ห้าสิบถึงหกสิบ ซอมอ ใบเป็นใบเดี่ยวสีเขียวเข้มแผ่นใบแผ่ รูปหอกแกม ขอบขนานขนาดกว้าง เจ็ดถึงสิบห้า ซอมอ ยาว ยี่สิบถึงหกสิบ ซอมอ ก้านใบยาว สิบห้าถึงสามสิบ ซอมอ ดอกสีม่วงดำหรือเขียวเข้มออกเป็นช่อลักษณะเป็นกลุ่มมี สี่ถึงหก ดอก ก้านช่อดอกยาว สามสิบถึงห้าสิบ ซอมอ มีใบประดับสองคู่สีเขียวเข้มหรือสีม่วงดำอยู่ตรงข้ามใบประดับคู่นอกรูปรีกว้าง
อ่ะเราดูข้อมูลกันเรียบร้อยนะผู้ชมนะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับนะเป็นต้นเล็กแบบนี้นะครับกระถางไซส์หกนะครับ ต้นสูงประมาณหนึ่งฟุตนะครับนะนะฮะสนใจยังไงก็สามารถที่จะทักนายเกษตรมาได้นะครับหรือว่าแอดไลน์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า นะครับ ราคาต้นก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะมีค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทท่านผู้ชมครับนะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะสั่งได้เลยนะครับเรามีอยู่ประมาณยี่สิบต้นเท่านั้นนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วแล้วก็ต้องรอนะครับนะยี่สิบต้นนี้ ขนาดไซส์เท่าๆกันนะครับนี่ลักษณะตัวอย่างของต้นแม่นะครับนี่ฮะข้างบนนี้นะฮะ นี่ต้นลูกข้างล่างนะครับกระถางไซส์หกนะฮะ ส่งให้นะครับนะ นะฮะแล้วก็รวบรวมส่งนะครับ ยี่สิบกระถางเท่านั้นนะครับไม่มีเยอะไปกว่านั้นนะแล้วก็ต้นแม่ก็วิธีการขยายพันธุ์ก็ เป็นฝักเป็นเมล็ดนะนะนะฮะสามารถเพาะเมล็ดได้ท่านผู้ชมครับนะฝักเราก็จะเก็บไว้อย่างนี้ลักษณะนี้ แล้วก็จะ ขยายพันธุ์จากเหง้าก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับต้นนี้อายุอยู่ที่สามเดือน นะครับนะสามเดือนจะเข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับที่เราจะส่งให้กับท่านผู้ชมสนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับผู้ชมครับนะครับชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับนายเกษตรด้วยนะครับนะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นติดตามคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ